สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะ ช่วงแรกนะคะจะเป็นของคนที่มีคนให้นึกถึงนะคะ มีคนคุยนะ แล้วก็ ช่วงท้ายจะเป็นของคนโสดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขอเช็คพลังงานความรู้สึกของชาวราศีสิงห์นะคะ นกเปิดไพ่แบบตะวันตกนะคะ เอาใหม่ นกเปิดไพ่แบบสัตว์ตะวันตกนะ สามารถดูควบคู่กันได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ คุณเกี่ยวข้องกับรักต่างวัยไหมนะคะ นะ มีวัยที่แตกต่างกันมีความรู้สึกผูกพันกัน คือในช่วงนี้พลังงานของชาวราศีสิงห์เนี่ย โอ้ยแบบรักตัวเองมากๆนะคะ นะ คุณขึ้นไพ่ The Empress เนี่ย เป็นพลังงานที่คุณมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมนะ ใครมองคุณเข้ามาก็คือคุณเป็นคนที่แบบอุดมสมบูรณ์นะคะ งดงามจิตใจดีอย่างเงี้ย คืองดงามทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ นะ ช่วงนี้ถ้าคุณมีคนเก่าๆนะคะ คนเก่าก็อาจจะแบบคิดถึงคุณนะคะ นึกถึงความดีงามของคุณนะคะ เอ่อ อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะนะ บางท่านบางคนเนี่ยเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาตินะคะ นะ ชาวต่างชาติ พ่อไม้แม่ไม้นะคะ ชาววันศุกร์ขึ้นมา คนทางไกลนะคะ คนที่เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักแล้วก็ได้ เขาคนนี้นะคะ ก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะได้เกี่ยวข้องกับคนคนนี้ ขอดูว่า ความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงอีกนะคะบางท่านบางคนไม่ได้คาดหวังกับคนเก่าๆแล้วนะ คุณอาจจะแบบกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์ แต่อยู่ๆคนเก่าอาจจะนึกถึงคุณ อาจจะติดต่อคุณมานะคะ อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ บางคนคือไม่รอแล้วนะ ความสัมพันธ์เก่าๆ คุณอาจจะถอดใจ คุณอาจจะเลือกที่จะถอยออกมาแล้วนะคะ คุณไม่ไปต่อแล้วนะคะนะ และสำหรับบางคนเนี่ยที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นกรู้สึกว่า คุณจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ หรือว่าคุณ คนที่คุณคบคุณคุยอยู่เนี่ยนะ ทำให้คุณอะ ตัดใจจากคนเก่าๆก็ได้ด้วยเหมือนกันนะ คือเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ย เข้ามาแล้วก็ จริงๆมีพลังงานของความเป็นเนื้อคู่นะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะได้เจอเนื้อคู่นะ เนี่ย คนที่คุณคบอยู่เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณได้นะ ถ้าคุณแบบมีแรงดึงดูดกับเขา มากๆ แล้วก็ เขามีแรงดึงดูดกับคุณ คือต่างคนต่างดึงดูดกันน่ะ แล้ว คุณรู้สึกผูกพันกับเขาเนี่ย เหมือนคุณจะได้เจอเนื้อคู่นะคะ นะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณน่ะ เขาจะเข้ามาเพื่อที่จะแบบ ทำให้คุณน่ะ ถอยออกมาจาก ความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ คนคนนี้จะทำให้คุณกลับมาเข้มแข็งนะคะ นะ บางท่านบางคน move on แล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้เข้มแข็งขนาดนั้น แต่ว่าคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณอะเข้มแข็งมากขึ้น เด็ดขาดมากขึ้นนะคะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าในช่วงนี้นะคะ พลังงานความรักของคุณก็ คุณไม่ต้องเหนื่อยอะนะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณจะได้พัก พักกายพักใจของคุณนะคะ ถ้าคุณเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์มามากแล้วเนี่ย นกมองว่าช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขนะคะ ที่ชาวราศีสิงห์จะได้รับนะ เพราะว่าไพ่ The Lover ขึ้นมานะคะ ไพ่สี่ไม้เนี่ย คุณกำลังจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา แล้วก็เป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกแบบมีความสุขนะคะ ขึ้นไพ่สี่คทานะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมขึ้นมาด้วย มาดูซิเป็นยังไงอีก มีชาวราศีพิจิกนะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจได้นะคะ คนที่ทำงานอยู่ใน เอ่อ องค์กรใหญ่ๆนะคะ ทำงานเกี่ยวกับเชื้อเพลิงก็ได้นะคะ บางท่านบางคนเริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะ หรือเจอกันผ่านสังคม ผ่านเครื่องมือสื่อสาร โลกออนไลน์ได้นะคะ สถานที่ที่มีเครื่องดื่มเนาะ คนคนนี้ คนคนนี้ทำให้คุณอยากที่จะเปิดใจก็ได้นะคะนะ หรือคุณอาจจะไม่ได้ถูกใจเขาในช่วงแรกนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะมีใคร แต่คนคนนี้ก็เป็นคนที่ เข้ามาเปิดใจคุณได้นะคะ เรารู้สึกว่าเขาดูมีความจริงจัง จริงจังนะคะ ดูมีความสม่ำเสมอกับคุณ คือ บาง บางทีนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้ไว้ใจใครง่ายในเรื่องความรักด้วยนะ อืม แต่คนคนนี้ค่ะจะทำให้คุณ อยากที่จะ ลองนะคะ อยากที่จะลองเปิดใจดูอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย คืออย่างที่บอกว่าไพ่แปดถ้วยเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วนะคะ นะ ทีนี้มาดูนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ ชาวราศีสิงห์ หนึ่งถ้วย อู้ หนึ่งถ้วยนะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่ เขารักนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณ มากมายนะคะ เป็นความรู้สึกที่จริงใจนะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำต่างๆนะคะ ก็ออกมาจากใจของเขานะ คนคนนี้นะคะ พลังงานชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเคยมีบาดแผลในเรื่องของความรักเหมือนกันนะ เขาก็ มาเจอคุณแล้วเขารู้สึกมีความหวังอะ เขารู้สึกว่า หัวใจที่ มันไม่เต้นแล้วอะของเขาอะ เขาอาจจะแบบความรักน่าจะตายไปจากใจเขาแล้ว คือเขาไม่ได้คาดหวังอะไรกับความรักแล้วก็ได้นะคะ แต่พอมาเจอคุณอะ เขารู้สึกใจฟู เขารู้สึกมีความหวัง ในเรื่องความรักนะคะ ชาวราศีสิงห์ หรือเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มาก็ได้นะ ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เด็กกว่าคุณได้นะ คนคนนี้ นกว่าเขาเปิดใจให้กับคุณนะ แล้วก็ เขาเกรงใจคุณ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติเป็นคนไกลได้ค่ะ เป็นคนในเครื่องแบบได้นะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับงานช่าง วิศวกรนะคะ การเดินทางด้านภาษาก็ได้เช่นกันนะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ หรือว่าคุณอาจจะคุยกับหนุ่มมาดเซอร์นะคะ ผมยาวก็ได้นะ ในบางท่านบางคนนะคะ คุณมีความแตกต่างกันนะ แต่เขาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะ มองข้ามความแตกต่าง นี้ไปนะคะ เขากลับมองว่าเป็นความต่างที่เข้ากันได้ดีนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยอยากที่จะเดินหน้าต่อกับคุณนะคะ ถ้าเขาอยู่ห่างไกลจากชาวราศีสิงห์นะคะ เขาก็ อยากที่จะเดินทางมาหาคุณนั่นเองนะ กรกฎขึ้นมาเนาะ คนคนนี้อาจจะชอบ ความเร็วนะคะ หรือว่าเป็นสายสุขภาพก็ได้นะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองดีอะ หุ่นนักกีฬาค่ะ Fit and Firm นะคะ ดูแลรูปร่างตัวเองดีมากนะ มาดูนะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์อีกคะ เขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตนะคะ เขาอยากดูแล เขาอยากใส่ใจ Queen of Swords จริงๆตัวเขาเองอาจจะไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชาวราศีสิงห์อะ รู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ คือตัวของชาวราศีสิงห์อาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกขนาดนั้นนะ นกมองว่าเขามองว่า ชาวราศีสิงห์เนี่ย เป็นคนที่ ไม่แสดงความรู้สึกหรือว่ายังมีกำแพงกับเขานะคะ คุณอาจจะเคยผ่านอะไรมามากมายนะคะ เขาก็มองว่า คุณต้องปกป้องตัวเองอะเนาะ ด้วยพลังงานไพ่ Queen of Swords นะ คุณเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณ คุณเจออะไรมาเยอะเนาะ ก็เลยทำให้คุณ กลายเป็นแบบ คือมีกำแพงอะ เขารู้สึกว่าเขายังเข้าไม่ถึงชาวราศีสิงห์นะ พลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ตัวเขาเองก็เหมือนกันนะ เขามองว่าคุณเข้าถึงยาก เขาก็ไม่ได้ให้ใครเข้าถึงเขาง่ายๆเหมือนกันนะคะนะ เขามองว่าคุณน่ะมีลักษณะตัวตนนะคะ หรือว่านิสัยอะไรเงี้ยที่คล้ายๆกับเขาอะ อาจจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกต่อกันนะ แล้วก็เป็นคนที่ตรงๆชัดเจนนะคะ เหมือนกันน่ะ มีความเป็นผู้นำเหมือนกันด้วยนะคะ เขาก็มองว่าคุณและเขาเนี่ย เออ มีความเหมาะสมกันนะ อะไรประมาณนี้ ขอดูนะคะ action ของเขายังไงคะ ชาวราศีสิงห์คนคนนี้ action ยังไงคะ สองเหรียญนะคะ เห็นถึงการประคับประคองนะคะ คนคนนี้นะ เด็กถือไม้นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นกมองว่า เขาแบบมีความปรารถนานะคะ กับชาวราศีสิงห์มากๆอะ เหมือนเขาอยากดูแลชาวราศีสิงห์นะคะ อยากให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ หรือว่าถ้าคุณมีบาดแผลในใจเนี่ย เขาอยากที่จะช่วยฮีลนะคะ หรือว่า ช่วยให้คุณอะก้าวข้ามผ่าน ตรงนี้ไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ อยากเป็นที่ปรึกษาเนาะ ถ้าถามว่าเขาจะทำยังไงนะคะ action ของเขาเนี่ย เขาก็คงไม่อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ สิ่งที่นกเห็นก็คือ เอ่อ ตัวเขาเองเนี่ยอยากที่จะชัดเจนกับคุณมากขึ้นนะ คุณจะเห็น ความทุ่มเทนะคะ การพยายามของเขามากขึ้น เขาอาจจะ action มากขึ้นนะคะ ใน ในเรื่องของคำพูด การกระทำนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึก ได้ว่า เออ คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาอะ อยากจะพยายามในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณและเขาอาจจะมีศาสนาที่แตกต่างกันนะคะ action ของเขาเขาจะทำให้คุณมีความสุข เขาจะทำให้คุณออกมาจากความกลัวในใจคุณนะคะ ความกลัวในอดีตให้ได้นะ ไพ่แปดดาบก็เหมือนกับว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย อาจจะมีความรู้สึกกลัวนะคะ บาดแผลในใจนะคะ เรื่องราวในอดีตอาจจะทำให้คุณเนี่ย ไม่เปิดใจมากนักนะคะ แต่เขาเนี่ยจะทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่าเขาเป็น ข่าวดีในชีวิตคุณเป็นความโชคดีนะคะ หรือว่าเขาจะทำให้คุณกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขึ้นไพ่ The Sun เนี่ย นกมองว่า เขาจะทำทุกอย่างให้มันชัดเจนนะคะ หลักๆคือเขาอยากจะทำให้คุณมีความสุขนั่นเองนะคะ ขอดูไพ่สรุปนะคะสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะ ที่มีคนคบคนคุยอยู่ด้วยนะ แนวโน้มนะคะ นกบอกเลยว่า คุณเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่ที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะ ซึ่งเขาก็ คาดหวัง แล้วก็อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้สำเร็จ แล้วก็สมหวังนะคะ ขึ้นไพ่สิบเหรียญนะ อยากดูแล ชาวราศีสิงห์นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีค่ามากๆนะคะ คุณคู่ควรกับ การที่จะได้รับความรักดีๆนะ ธาตุไฟขึ้นมานะคะ เมษสิงห์ธนูชาว ธาตุดินพฤษภกันมังกร นกมองว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เมื่อคนคนนี้เขาได้เรียนรู้คุณมากพอแล้วนะคะ คนคนนี้ก็อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแน่นอนนะคะ ซึ่งเขาเป็นไพ่แฮงแมนเนี่ย เขาอาจจะโสดมานานนะคะ หรือเขาทำอะไรเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้เหตุใช้ผลหรือช้านะคะ คิดเยอะคิดนานก็ได้ รวมถึงความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ แต่นกก็รู้นะคะว่าถ้าดูจากหน้าไพ่นะว่าเขามีใจให้กับเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็เขาจะ action กับคุณแน่นอนนะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้ สมหวังนะคะ หรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้มากขึ้นนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะว่า คนโสดช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่นะทุกคน คนโสดความรักช่วงเดือนมีนาเป็นยังไง คนโสดช่วงเดือนมีนาค่ะ ขอดูพลังงานความรักคนโสดนะคะ ชาวราศีสิงห์คนโสด Justice นะคะ คนโสดแบบว่า คุณคัดมากๆ คุณละเอียดในการที่จะเปิดใจเปิดโอกาสให้กับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณมาก นะ แล้วก็ตัวคุณเองอาจจะแบบว่า เพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์เดิมๆมาก็ได้นะคะ นะ เอ่อ คุณยังกลัวนะคะ ยังกังวลในเรื่องของความรัก หรือว่าตัวคุณเองก็ ยังไม่ได้คาดหวังกับความรักในช่วงเวลานี้นะคะ โอ้ คุณโฟกัสเรื่องการงานการเงินมากๆเลยนะ เนี่ย แปดเหรียญนะคะ ตั้งใจทำงานหาเงินนะคะ ความรักเป็นไงคะ ขอดู ขอดูแปดใบ คนโสด โอ้ยงานเยอะนะคะ ทุ่มเทกับงานมากๆเลยอะ สี่ดาบ คุณอาจจะรู้สึกว่า อ่ะ โอเค ช่วงนี้พักในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก่อนไหมนะคะ แต่ก็จะมีคนเข้ามานะ รู้สึกว่า ไพ่สี่ไม้ โอเค มีคนเก่าๆนะคะ ที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ พลังงานนะคะ คนเก่าๆที่เคยห่างหายจากคุณไปอะ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยนะคะ อยากจะ กลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ ไพ่หกถ้วยนะคะ นะ ไนท์ถือกระทานะคะ ก็คือเขายังอยากที่จะแบบ พยายามที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีสิงห์นะ อันนี้ก็เป็นไปได้ว่าคนเก่าๆเนี่ยที่คุณได้ถอยออกจากเขามาหรือว่าเขาเคยหายจากคุณไปเนี่ย เขาจะกลับมานะคะ จะแอคชั่นจะเข้าหานะ แต่ถ้าเกิดคุณ คุณเลือกที่จะไม่ ไม่ให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ เขาก็ถอยเหมือนกันนะคะ คนโสดนะ ขึ้นไพ่ห้าดาบเนี่ย บางคนอาจจะแบบ ส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างไปแล้วว่าคุณจะ ไม่นะคะ ไม่ไปต่อกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะแบบถอดใจเนาะ คนใหม่ๆมีไหมคะ คนใหม่ๆมีไหม ชาวราศีสิงห์จะโดดเด่นก็คือพลังงานของคนเก่าๆนะคะ ที่เขาโหยหาคุณนะ อยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณ มีค่ะ คนใหม่ๆก็อาจจะเป็นคนที่ คุณคุยกันอยู่ไหมนะคะ คนโสดเหมือนมีการได้เริ่มต้นคุยกันแล้วอะ หนึ่งเดือน สองเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นพลังงานของคนใหม่ๆเนี่ย คุณอาจจะได้เจอแล้ว นกมองว่าคุณอาจจะเจอกันผ่านงานหรือว่าเครื่องมือสื่อสารโลกออนไลน์ได้นะ คนคนนี้มีความแตกต่างกันกับคุณในเรื่องของวัยนะคะ เนาะ เขาชอบคุณ เขารู้สึกดีกับคุณค่ะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้คุณมากนะคะ แล้วก็อยากที่จะเข้าหาคุณ เป็นโชคชะตาเป็นพรหมลิขิตนะคะ ที่คุณได้เจอคนคนนี้นะ สำหรับคนโสด คุณจะได้เจอกับความรักที่คุณรู้สึกผูกพัน ความรักที่คุณรู้สึก เหมือนคุณคุ้นเคยอะค่ะ คุ้นเคยกับคนคนนี้นะคะ นะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือ support คุณได้นะเนี่ย ไพ่ห้าเหรียญนะ คือขอขยายไพ่ห้าเหรียญ คือแบบว่าดูเหมือนว่าเขาเอ็นดูคุณอะ เขาอยากเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณอะ อืม ไพ่ The Fool นะคะ คนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะคะ หรือว่าชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยวนะคะ เป็นคนโสด เป็นคนที่รักอิสระนะคะ นะ เป็นคนที่มี มีเสน่ห์มากๆอะ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ อืม ชาวราศีสิงห์ก็อาจจะต้องดูก่อนนะคะ คนคนนี้นะ เปิดขยายไพ่ขึ้นมาขึ้นไพ่สามดาบเนี่ย คือเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเข้ามาเพื่อที่จะแบบ มาฮีลใจคุณนะคะ ถ้าไม่แบบนั้นก็คือเขาเนี่ยแหละนะคะ ที่ต้องระวังนะ ระวังว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจ แต่นกเปิดไพ่เพิ่ม นกมองว่า ตัวเขาเองอาจจะเข้ามาทำให้คุณอะ รู้สึกดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรัก ดูเขาจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณก็ได้นะ ไพ่ฮาโรแฟนนะคะ นะ เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ถ้าเด็กกว่าคุณก็คือมีวุฒิภาวะนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาคุณได้นะ คนคนนี้นะคะ นะ เขาค่อนข้างที่จะแบบ เข้ามาเพื่อให้ความสุขคุณเลยอะ เขาอยากทำให้คุณมีความสุข นกมองว่าคนคนนี้มี มีพลังงานของเนื้อคู่สูงนะคะ ถ้าเกิดเขาโสดนะ มีความเป็นเนื้อคู่สูงมาก เขาเข้ามาเพื่อที่จะแบบ ทำให้คุณน่ะมีความสุขนะคะ แล้วก็ มีโอกาสพัฒนาแน่นอนนะคะ ด้วยพลังงานของเนื้อคู่นะคะ ไพ่สิบถ้วยกับไพ่สี่ไม้อะ หกถ้วยนะคะ นกมองว่า ถ้าเขาโสดเนี่ยมีเกณฑ์มากๆเลยที่คนคนนี้ เขาโสดเพื่อที่จะได้มาเจอคุณนะคะ นะ คุณเป็นเนื้อคู่กัน เขาจะเข้ามาเพื่อที่จะเป็นความรักที่อบอุ่นหัวใจให้กับคุณนะคะ ชาวราศีสิงห์นะ อันนี้เช็คนิดนึงเนาะ บางท่านบางคนเนี่ยก็ต้องระวังนะ ด้วยพลังงานไพ่ Hierophant กับสิบ สิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยก็กลัวนะคะ ว่าถ้าเขาไม่โสดเนี่ยเขาอาจจะแบบว่า ดึงเราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรักสามเศร้าได้นะคะ นะ คือคนคนนี้เขาอาจจะแบบเป็นคนที่เจ้าชู้แล้วก็ ไม่ได้จริงจังอะไรกับเราอะ อันนี้ต้องดูนะคะ แต่ถ้าโสดเนี่ยนะ มีความเป็นไปได้สูงว่าคนคนนี้นะคะ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ มีโอกาสพัฒนาแน่นอนนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปดวงความรักของชาวราศีสิงห์ค่ะ นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังทุกการสนับสนุนนะคะ ให้กับช่องของเราค่ะ ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นพลังงานของคุณเองนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักค่ะ มีสุขภาพที่ดีค่ะเพื่อนๆนะ ยังไงเราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย